สัตว์ทั้งหลายเกิดเป็นนรก เพราะอาศัยจิตมีที่ตั้ง คิดถึงบุคคลนั้น สัตว์นั้น สิ่งของนั้น มโนภาพนึกจินตนาการไป อารมณ์เกิดบ่พอใจ โกรธเกรี้ยว ภพเกิด ตายในขณะนั้น จิตสุดท้าย อารมณ์สุดท้าย ไปนรก อยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง หาวิธีเอา อยู่หั่นน่ะ อยู่ผู้เดียวนั่นน่ะ เฮ็ดจั่งใดสิได้ จั่งซั้นจั่งซี้ อยากได้แฮง นั่นแหละ พอดีคิดไป ถ้าได้มานี่ กูเฮ็ดแบบนี้ แบบนี้ แบบนั้น แบบนั้น นี่ความคิดอันนี้ ปรุงแต่งไป นึกไป อยากเป็นแบบนั้น อยากได้แบบ บางหันบ่น่าสิแว่งเข้ามาเลยนะ มึงนี่นะ นั่นนี่นะ จิตสุดท้ายที่ไปตั้งกับวัตถุอันนั้น เลือกสนไรหน้านั้น อารมณ์ปะปนไปในความโลภ ความอยากได้ ตายซ้ำไปเป็นเปรต บัดนี้ได้มาแล้ว บัดนี้ได้มาแล้ว บัดนี้ บางนี่ก็บ่งาม บางนี่ก็บ่ดี หลงใหลในของเจ้าของ อยากปรับ อยากปรุง จั่งซั้นจั่งซี้ แม้นบางครั้งบางที เอาไปอ้างว่าที่นี่ซื้อได้สวยงาม งามเด้ จั่งซั้นจั่งซี้ แถมจะอ้างเขาว่าได้ถืกปานได้ฟรี จั่งซี้ อารมณ์ตรงนั้น ค้างตรงนั้น ความคิดตรงนั้น ตายในขณะนั้น นั่นแหละเดรัจฉาน นั่นแหละวิธีแห่งการเกิดของเดรัจฉาน มันหลงมาจากวัน หลงใหลในสิ่งที่ได้มา นะ ความคิดวิถีการเกิดของคนไปเกิดทางสวรรค์เด้ มื้อนี้ โอ้ มื้ออื่นเอาถวายอันผ้าอาบน้ำฝนเพิ่นก็น่า โอ้ มื้ออื่นเอาซื้อขนมไข่ เอาไข่ หรือเอาอันใดอันหนึ่งไปใส่บาตรเพิ่นก็น่า แล้วคิดค้างไว้ อารมณ์คิดสุดท้าย นี่ก็ไปคิดถึงวัตถุทานอยู่ แต่ว่าจิตนี่คืออยากให้ ตายซ้ำไปสวรรค์ คิดถึงพระสงฆ์องค์เจ้าองค์ใดองค์หนึ่งที่เฮาเคารพนับถือ จั่งซี้ ตายซ้ำก็ไปสวรรค์ ลักษณะนี้คนไปสวรรค์ หรือคิดว่าอยากสร้างวัด อยากสร้างวัดเด้ อยากเฮ็ดศูนย์ปฏิบัติธรรมใหญ่ๆ คนมาหลายๆ คิดแล้วก็มีความภูมิจิตภูมิใจในเจ้าของเอง คิดไปอันนั้นอันนี้ คนสิได้เข้ามาฝึกหัดปฏิบัติธรรม โลกนี้สิเจริญโดยความเมตตาซึ่งกันและกัน ฮักกัน กรุณา ช่วยเหลือแบ่งปันกัน บ่ฆ่า บ่ปรุง บ่ชิงกัน มุทิตา มีความโมทนายินดีสาธุร่วมกันแบบนี้นะ คิดไป ตายซ้ำก็ไปสวรรค์คือกัน นี่ ไปสวรรค์ตามลำดับความสูงขึ้นก็ว่าไป บางคนก็ความคิดสุดท้าย สวดมนต์บทใดบทหนึ่ง นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิญาณ สวดไป แล้วก็นอนหลับไป เสือกตายซ้ำก็ไปสวรรค์ บทธรรมจักรก็ตาม บทใดก็ตามที่เป็น เพราะว่าในจิตใจตรงนี้บ่ได้ไปทำลายเบียดเบียนไผ จิตมีที่ตั้ง ตั้งตรงไหน ตั้งตรงบทสวด ผู้สวดอิติปิโสกับอิติปิโสภควา อรหังสัมมาไป บางคนก็ฟัง ฟังคล้อยตามไป เผลอหลับยามใดก็ไม่รู้ ตายซ้ำ ก็ไปทางสวรรค์ เข้าใจบ่ล่ะ นั่นแหละ <coughs> บางคนก็ฝึกทรงฌานเจริญฌานจนจิตทรงฌานเองได้เป็นสบาย ตายซ้ำก็ไปพรหมโลกไปจั่งซี้แหม แต่ว่าก็เกิดอยู่นั่นแหละ นั่นแหละจั่งว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาสิบ่เกิด เอาให้มันรู้ให้มันเห็นกันตอนมีชีวิตเป็นๆนี่แหละนะ นี่เว้าเรื่องสวรรค์ เว้าเรื่องไปเกิดทางสวรรค์ก็บอกแล้ว เว้าเรื่องไปเกิดทางอบายภูมิ สัตว์นรก เปรต อสุรกาย และเดรัจฉานก็บอกแล้วนะ บัดนี้เฮาก็รู้แล้วว่า โอ้ ไปเกิดต่ำเป็นจั่งซี้ ไปเกิดสูง สุคติเป็นแบบนี้ เฮ็ดจั่งใดสิบ่เกิดนี่นะ บัดนี้ ไปเป็นอรหันต์เลย นิพพานเลยจั่งซี้นะ เนี่ย นั่นแหละจั่งว่า ขนาดฮู้เหตุปัจจัยสัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด เพราะมีความคิดนึกปรุงแต่งในความอยากได้อยากดีอยากรู้อยากเป็น เป็นปัจจัยบังเกิดอารมณ์ความรู้สึกพอใจมั่งบ่พอใจมั่ง ให้เกิดวิญญาณ วิญญาณเป็นปัจจัยบังเกิดนามรูปนั่น นามคือหยัง ความยินดีพอใจนั่นแหละ อารมณ์ความรู้สึกนั่นแหละนาม แต่ว่าก็จั่งมีเป็นรูปขึ้นมา หมายถึงเข้าไปจุติ หรือปฏิสนธิในร่างสัตว์มั่ง ร่างคนมั่ง ร่างหยังมั่งก็ว่าไป ตามความพอดี ตามความสมดุลของมัน นั่นแหละ ก็บอกวิธีการเกิดหมดทุกอย่าง